เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจโทศานิต มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมคงถามมีคำถามสั้นๆนะฮะ เพื่อเป็นเรื่องข้อสังเกตแล้วก็ ถ้าท่านตอบได้ก็กรุณาให้ข้อมูลกับ ผมและก็ที่ประชุมแห่งนี้ ท่านประธานครับผมทราบจากท่านว่าท่าน ในเรื่องของ งบประมาณที่ท่านได้รับมาเนี่ยนะฮะ การใช้จ่ายงบประมาณ ไม่ค่อยเป็นไปตามแผนท่านยอมรับในส่วนหนึ่งว่าปัญหาเกิดจากโควิด นะฮะที่ทางกกต.ไม่สามารถดำเนินการไปตามแผน ผมพยายามอ่านเอกสารเข้าแบบเร็วๆนะฮะ อันหนึ่งที่ผม มีความรู้สึกว่าท่านน่าจะมีส่วนในการที่จะช่วยทำให้การปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขเนี่ย เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม ประเด็นแรกคือเกี่ยวข้องกับผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ไม่แน่ใจว่าท่านได้ดำเนินการกระบวนการในเรื่องเหล่านี้อย่างไรในการที่จะไม่ให้มีคน ซื้อเสียง ประเด็นที่สองในเรื่องของ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ผมดูในเอกสารหน้าห้านะท่านนะ ท่านมีแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาและเสริมสร้างการเมืองในระบบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขเนี่ย ในปีหกห้าเนี่ยท่านมีการ ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไร พอในพอในแผนที่สี่เนี่ยแผนงานยุทธศาสตร์เกี่ยวกับสนับสนุนด้านความมั่นคง ผมเห็นว่า ท่านไม่ได้ลงงบประมาณอะไรเลยใช่ไหมในการที่จะไปดำเนินการ ในเรื่องนี้ ผมก็อยากจะอยากจะถามท่านว่า ในส่วนนี้ท่านจะทำอย่างไรให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ตระหนัก ถึงการใช้สิทธิ์ ในฐานะเป็นผู้ ประชาชนพลเมืองไทยเนี่ย ในการเลือกตั้งเพื่อให้ได้คนดีมีความสามารถ เพราะว่างบประมาณที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ทั้งสองประเด็นเนี่ยผมฝากไว้ ฝากให้ท่านช่วยทำให้เห็นเป็นรูปธรรมสักทีเถอะ ทั้งการแก้ปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ทั้งเรื่องการเผยแพร่สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ได้มาใช้สิทธิ์ อย่าง สุจริตและเที่ยงธรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและ ในการพัฒนาประเทศอย่างอย่างมั่นคงและถาวรต่อไปขอบคุณท่านประธานครับ